โหอาหารวันนี้นะคะ แปลกมากเลย น้องชูจ๋าอันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้เป็น
เป็นอะไรนะ
แตงกวากับหมูสไลด์ค่ะ
หมูแล้วเขาเรียกอะไรอ่ะชื่อเขาอะ
อันนี้
อันนี้เหรอ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวพี่ตั้งชื่อให้ไหม
ได้ค่ะ ชื่ออะไรดีคะ
ราวตากผ้า
มาละ
นี่ไงเนี่ยหมูตากผ้ากับแตงแตงกวาตากผ้าแล้วนี่ แนะนำเลยชอชอ ชอชิว
มะเขือ อ่า 秋天的茄子嗯，秋天的茄子
ลองดิ ฮะ ชุยเทียนตึก
เดี๋ยวผมแปลให้ครับ
เป็นแปลว่า
เป็นมะเขือแห่งฤดูกาลใบไม้ผลินะ
ใบไม้ ใบไม้
อืม
เออ
ร่วง
มันไม่รู้
ใบไม้ร่วง
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ใบไม้ผลิใบไม้ร่วงอันเดียวกัน
มะมะเขือยาวก็
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลย
โอ้
อร่อยจริงๆอยากให้เนี่ย
ทอฝันนี่กินน่าดูเลย
คิดถึงใครรู้ไหมคิดถึงพี่หมูเลย นี่พี่หมูชอบจริงพี่หมูต้อง
ปลาหมูบ้าอ๋อย
วันหน้าต้องมานะ
เนาะวันนั้นต้องเอาปลาหมูปลาอ๋อยมา
เออ
จูไห่นี่มันติดกันเลยอ่ะ
คร
เราข้ามมากินกันว่าเล่นเลย
ับอร่อยครับโอเค
ค่าแท็กซี่แพงที่หายเลยวันเนี้ย
อืมเนาะ